สวัสดีครับ นี่ผมชื่อต่อยและนี่คือเพื่อนผมดิวและเฟิร์ส และนี่ก็คือเควินและก็ภู เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งของผมเอง และนี่คือครูกิจของผมเอง วันแรก ๆ ที่ผมเข้ามาเรียนผมก็ตั้งใจเป็นอย่างมาก ผมตั้งใจฟังสิ่งที่ครูสอน และก็ทำการบ้านตลอดมา
ยากอะสอนหน่อยดีทำไงอะ
กูก็ทำเก่ง
เฮ้ย มามาสอนปากกาหน่อย เฮ้ยไม่เก่ง
การบ้านที่ให้ไปนะครับ ก็ทำด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันพุธหน้าครับ วันนี้เลิกคลาสได้ครับ
อ๋อ Thank you มากเลยไปเรียนนี้ไปกินข้าว ไปดิ ไปกินไหนอะ ไปกินไหนดีวะ ไม่รู้อ่ะ
ไปกินข้าวกับกูป่ะ
จริงเหรอ
เออ
ได้ดิ
ไปไอ้ที่หอสี่
หอสี่ละ
หอสี่ไปยังสี่นะ
ไปยังหอสี่
เอ้าหอสี่ไปยังไอ้เหี้ยมึงไปยัง
มึงอยู่หอสี่
ไปเลยจ้ะ
กูก็อยู่หอสี่เฮ้ย
มึงไป
ช้า
ไปเลยจ้ะ
พูดช้าๆเฮ้ยพูดช้าๆพูดช้าๆไปดิไป
ไป เออไปเลยไหม เก็บของ
ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะอาจารย์นะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับพื้นฐานการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องผังงานหรือว่า flowchart นั่นเองค่ะ flowchart นะคะเป็นการเขียนกับพื้นฐานการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องผังงานหรือว่า flowchart นั่นเองค่ะ flowchart นะคะเป็นการเขียนภาพนะคะทำให้เราเห็นลำดับขั้นตอนการทำงานของผังงานนะคะ เราก็จะเห็นมีสัญลักษณ์อย่างนี้ นะคะต่อกัน มี process ของมันนะคะ หรือว่าเราจะ run input ก็ได้ นักเรียนรู้ไหมคะว่า สัญลักษณ์ใดเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงเกี่ยวกับการที่เป็นการเงื่อนไขคะ
ไม่รู้ครับไม่มีครับในเนี้ย
รู้เลยเหรอคะ
รู้ครับผม
สัญลักษณ์นะคะ คือสัญลักษณ์นี้นั่นเองค่ะ อาจารย์อาจจะว่าไม่ค่อยสวยนะคะแป๊บนึง ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ while loop และ for loop ที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นะคะ while loop มันคือการที่เราทำก่อนแล้วเราก็เราอ่านเงื่อนไขก่อนแล้วเราค่อยทำใน loop นะคะ ส่วน for loop นะคะเป็นการที่เราสามารถจำกัดได้ว่าเราทำกี่รอบนะคะ เราทำ10รอบ แล้วก็จำกัดให้มันต่ำกว่า10รอบนะคะ แล้วก็โอเค แล้วก็ต่อ
จนกระทั่งผมได้พบกับเควิน คนที่ทำให้ผมเปลี่ยนไป
เฮ้ย พี่อยู่ sec เดียวกับกูปะ
ใช่แล้ว
เราชื่อเควินนะนายชื่ออะไร
เราชื่อต่อยอ่ะ
พี่จะเข้าเรียนนะ
ใช่แล้วกำลังจะเดินไปเข้าเรียน
สนใจ ดูดสักหน่อย คลายเครียด
มันคืออะไรอ่ะ
เออน่า บุหรี่ไฟฟ้าเหมือนดูดลม ไม่เป็นไรหรอก เป็นพิษเป็นภัย
ก็เอาคลิปวิดีโอส่งไปด้วยใช่ไหมคะหรือว่าที่เป็นแค่ storyboard ที่ส่งให้ดูอะครับหาทีนี้ไม่ต้องให้เขารู้ว่าเราทำไม่ทำ
นี่นั่นมันขวดน้ำนั่นมัน เฮ้ยบู ไปกินข้าวกับพวกเราไหม
ไม่ไปว่ะโทษที
โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยกินข้าวป่ะ
เฮ้ยไป
The girl them skill arty. Thunderball, some me give it up, some me give it up, some me give it up to our girls. 5,000,040 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh. Because the girl them broke out for the way the time cold, I wanna be.
ว่านะคะคนเนี้ย
อาจารย์คะ
คะ
เปล่าค่ะกระดานขาว
ไทยพาดีไปดู
มันมีภาษาอังกฤษและภาษาไทยด้วย
15 April
อันนี้ลี
นักเรียนครับจำงานที่เราให้ไว้ครั้งที่แล้วได้ไหมครับ เดี๋ยวลุกนักเรียนลุกขึ้นมาส่งทีละคนได้เลยนะครับ
ครับ ไปไปเลย
เฮ้ย
มาเลยครับ
ฝากด้วยฝาก
โอเค
เขาส่งทีละคนนะจริงๆแล้วอะ Thank you โดยซีโอ
แล้วคุณต่อยกับคุณเควินล่ะครับ
เฮ้ย
ส่งงานด้วยนะครับ
ครับวิว
ครับ งานผมหายครับอาจารย์
คุณต่อยกับคุณเควินครับ รอบหน้าช่วยนำมาส่งด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะมีผลต่อเกรดของคุณนะครับ
ครับอาจารย์
ครับผม
ครับ เชิญครับ
ดีครับอาจารย์
ครับ เชิญด้านหน้าครับ คุณต่อยคุณรู้ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงเรียกคุณมาที่นี่
ไม่รู้ครับ
คุณลองดูสิครับ กลางภาคคุณได้เท่านี้ คุณคิดว่าคุณจะเรียนจนจบภาคนี้ไงครับ คุณรู้ไหมว่าตัวเนี้ยมันมีตัวต่อเพิ่มนะ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ผ่านวิชาผม คุณก็จะเรียนวิชาตัวต่อไม่ได้
คุณก็เรียนจบ
ถ้าคุณเรียนตัวต่อไม่ได้ คุณก็ไม่จบ 4 ปีนะครับ ส่วนที่เหลือผมคาดว่าคุณน่าจะทำคะแนนได้ดีกว่านี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าตอนแรกคุณดูเหมือนตั้งใจเรียนมาก แต่ทำไมกลางภาคคุณทำออกมาได้แค่นี้ ถ้าคุณตั้งใจมากกว่านี้ คุณก็จะทำอะไรได้ดีกว่านี้นะครับ
เชิญครับ
ว่าไงครับ ครับ จริงเหรอนะ ครับผม ครับ ฝากดูแลพ่อด้วยนะครับ ครับ ฮัลโหลครับ
เออต่อย น้าจะโทรมาบอกเรื่องพ่อนะ พ่อเราอาการดีขึ้นแล้วนะ
ครับ เอ้ยค่อยยังชั่ว
ตอนนี้ก็ออกมารักษาตัวอยู่นอนรอหมอละ เดี๋ยวว่ามีอาการอัปเดตยังไงเดี๋ยวน้าจะโทรหาอีกทีนะ
ครับผม
โอเค ลูกบ๊ายบาย
มาจนถึงตอนนี้ ผมก็เริ่มคิดได้ ที่ผ่านมาผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย อยู่ๆ ผมก็คิดถึงคำพูดที่แม่เคยบอกผม
ถึงต่อยลูกรัก แม่อาจจะไม่ได้อยู่กับลูกตลอดไป แต่แม่จะคอยมองดูลูกอยู่ไกลๆเสมอนะ ลูกต้องตั้งใจเรียนมากๆ แม่รู้ว่าลูกของแม่เป็นคนเก่งอยู่แล้ว แต่เราก็อย่าเหลิงและขี้เกียจล่ะ ขึ้นมหาลัยแล้วก็ต้องเลือกคบเพื่อนที่ดีนะ แบ่งเวลาให้เป็นล่ะ แม่เป็นห่วงลูกเสมอนะ แม่จะรอคอยดูวันที่ลูกประสบความสำเร็จ รักลูกเสมอ จากแม่
นะครับ กลางภาค midterm เป็นยังไงกันบ้างครับ
คะแนนเหี้ยมากเลยครับอาจารย์ คะแนนสุดๆครับ
ก็ถึงแม้ ไม่ดียังไงก็พยายามเข้านะครับ เพราะอย่างน้อยพวกคุณก็ยังได้คะแนนที่ผมถือว่าเกินค่าเฉลี่ยอยู่
เฉลี่ยนี่สูงใช่ไหมคะ
อาบหน้าแซดๆเลยเหรอ
เกินค่าเฉลี่ยแล้วหนึ่ง
เออค่าเฉลี่ยนะ
เออ
ทั้งห้องมีอยู่สองกับศูนย์
ก็คือ ก็คุณต่อเลยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณเร่ง speed การเรียนตั้งใจเรียนในตอนนี้นะครับ ผมว่าคุณสามารถผ่านวิชานี้ไปได้ครับ
บูกินข้าวกันไหม
เพื่อน ไปกินข้าวไป ไปกัน เฮ้ยมึงดูดิ เฮ้ยโคตรดี
เชิญครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ เชิญครับ เห็นเกรดกลางภาคแล้ว เห็นเกรด final แล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับ
เออ ครูจะบอกว่าครูภูมิใจในตัวเรามาก ที่เรากลับมาขยันได้ กลับมาทำได้ดีขึ้น เพราะว่าอาจารย์ก็คาดหวังในตัวเราว่าหลังจาก กลางภาคมาเนาะ เออ ก็เรา ตั้งใจเรียนขึ้นนะ แล้ว
อาจารย์
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าเข้า
พ่อ ที่ว่าเข้าโรงพยาบาลเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ก็ ครับ
ครับอาจารย์
ครับ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยแม่งมึงนี่แม่งเก่งไว้สัส
แน่นอน
เฮ้ยเฮียมึง
ระดับตอย
เฮ้ย
นะ
ยอดยอด
ไป ไป เฮ้ย เควิน ทำได้นะเว้ยเควิน มันยังไม่สายเกินไป ขอแค่มึงกลับตัวกลับใจ
ฉลองคะแนน
ไป
ต้องไปกิน
ไป
กินซูชิแล้วแหละ
เออแซลมอนกูเลี้ยงเอง